เรื่องเล่าหลอน ผีหลวงตาเพิ่ม ในจังหวัดชุมพรมีวัดเก่าแก่ชื่อวัดป่าพรหมที่เคยเป็นที่พำนักของหลวงตาเพิ่ม พระเถระที่เคารพนับถือในอดีตหลวงตาเพิ่มมีวิชาอาคมแก่กล้าแต่กลับเกิดความโกรธแค้นขึ้นในใจ เมื่อถูกคนในหมู่บ้านหลอกลวงและหักหลัง หลังจากหลวงตาเพิ่มมรณภาพวิญญาณของท่านกลับไม่ไปสู่สุคติ แต่ยังวนเวียนอยู่ในวัดป่าพรหมคืนหนึ่งชาวบ้านที่เคยหักหลังท่านเดินผ่านวัดป่าพรหมรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองมาจากเงามืดทันใดนั้นเงาของหลวงตาเพิ่มปรากฏขึ้นตรงหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้นดวงตาแดงก่ำร่างของท่านเข้ามาใกล้ชาวบ้านอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะแหลมสูงก้องกังวานทั่ววัด เช้าตรู่วันต่อมาชาวบ้านพบศพผู้เคราะห์ร้ายในสภาพน่าสยดสยอง รอยช้ำสีดำปกคลุมร่างเหมือนถูกบีบคั้นด้วยความโกรธของหลวงตาเพิ่ม นับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วัดป่าพรหมยามค่ำคืนอีกเลย